ตำนานเขาสามมุข ในยุคที่ชลบุรียังเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ มีหญิงสาวนางหนึ่งนามว่า สามมุข นางมีใบหน้าที่งดงาม และจิตใจอ่อนโยน ทุกเช้า เธอมักจะเดินออกไปริมทะเลเพื่อเก็บดอกไม้ป่ามาร้อยเป็นพวงมาลัยขายให้กับชาวบ้าน วันหนึ่ง หนุ่มเรียม ลูกชายของคหบดีผู้มั่งคั่งจากกรุงเทพ ได้เดินทางมาพักผ่อนที่หมู่บ้านนี้ เมื่อเขาได้พบกับสามมุข ก็ตกหลุมรักในทันที พวกเขาใช้เวลาร่วมกันทุกวัน เดินเล่นริมชายหาด ใต้เงาแสงจันทร์ พวกเขาให้สัญญาว่าจะรักกันตลอดไป ไม่ว่าชะตากรรมจะเป็นอย่างไร แม้ว่าความรักของทั้งคู่จะงดงาม แต่โชคชะตากลับเล่นตลก บิดามารดาของเรียมไม่เห็นด้วยกับความรักในครั้งนี้ พวกเขาต้องการให้เรียมแต่งงานกับหญิงสูงศักดิ์จากตระกูลผู้ดี เมื่อถึงวันที่ต้องกลับกรุงเทพ เรียมถูกบังคับให้แต่งงานกับหญิงที่พ่อแม่เลือกให้ สามมุขรู้ข่าวก็หัวใจสลาย เธอไปยืนรอเรียมที่ริมหน้าผา หวังว่าเขาจะกลับมา แต่เมื่อรู้ว่าเป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆ นางตัดสินใจกระโดดลงจากหน้าผา เพื่อจบความเจ็บปวด เมื่อเรียมกลับมาถึงหมู่บ้านและพบว่าสามมุขจากไปแล้ว เขาเสียใจอย่างที่สุดและตัดสินใจกระโดดลงจากหน้าผาเดียวกันตามเธอไป ชาวบ้านที่รู้เรื่องราวนี้ต่างโศกเศร้า และตั้งชื่อภูเขาลูกนั้นว่า เขาสามมุข เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักแท้ที่ไม่มีวันแยกจากกัน หลายปีผ่านไปมีชาวประมงคนหนึ่ง ฝันเห็นชายหญิงคู่หนึ่งมายืนยิ้มอยู่บนหน้าผา และเช้าวันรุ่งขึ้น เขาพบว่ามีต้นไม้เล็กๆ งอกขึ้นจากซอกหินตรงที่สามมุขและเลียมจากไป ต้นไม้นั้นมีกลิ่นหอมเย็นและออกดอกเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ผู้คนต่างเชื่อว่า ดวงวิญญาณของทั้งสองยังคงอยู่ที่นี่ คอยอวยพรให้คู่รักที่จะมาขอพร สมหวังในความรักแท้ ตั้งแต่นั้นมาหน้าผาแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมักเดินทางมาเพื่อขอพรด้านความรัก แม้ว่าชะตากรรมของสามมุขและเรียมจะโศกเศร้าในชีวิตนี้ แต่ตำนานของพวกเขาก็ยังคงอยู่ในหัวใจของชาวบ้าน และทำให้เขาสามมุขกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแท้ที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย